ท่านผู้ชมที่เคารพครับถ้าผมมาท่าอุเทนนะผมจะต้องมาทานกาแฟที่ร้านหอมกาแฟนะ คุณเกาะนี่ผมเห็นมาตั้งแต่ผมเข้ามา ดูช่วยพัฒนาคนรอยของเมืองชัยบุรี มันก็11 12 ปีแล้วมั้งถ้านับ
ครับผม 12ปี
ก่อนที่ผมจะเข้ามานี่ก็ พาคณะทัวร์มานี่ก็14 15 ปีแล้วมั้งอันนี้เปิดมากี่ปีแล้วเนี่ย
12ครับ
12 ปีผมเข้ามาเนี่ยผมเพิ่งจำร้านก๋วยเตี๋ยวได้ นี่ผมเข้ามาเนี่ยแต่จริงๆผมมาท่าอุเทนตั้งแต่ผมอยู่ประมาณอนุบาล2 <laughs> ก็เลยผูกพันตั้งแต่โน่นมา
ครับ
อย่าลืมว่ามา ท่าอุเทนต้องมาทานร้านกาแฟของ คุณเกาะเนี่ย เขาที่เห็นรูปในเฟซน่ะที่เขาทำตลกขบขันนะไม่ใช่เขาไม่มีความรู้นะเขาความรู้ดีมากนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ปริญญาเมืองกรุงเทพนั่นน่ะแต่ที่ต้องกลับมาว่ามันคิดถึงบ้านไหม
ครับผม
บ้านตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ครอบครัวก็ยังไม่มี
ครับผม
แล้วก็ไอ้มรดกนี่ก็ไม่รู้จะให้ใครไอ้ที่อยู่กลางเมืองท่าอุเทนเนี่ยแล้วก็ที่ต้องหลายไร่เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็ อาหารปลาที่ท่าอุเทนเนี่ยหรือคิดอยากจะมาเที่ยวท่าอุเทนสงสัยอะไรก็โทรมาที่ร้านหอมกาแฟคุณเกาะจะรอรับอยู่นะครับในเฟซใช้ชื่ออะไร
มีครับเป็นหอมกาแฟเลยครับเป็นมีเพจของร้านครับ
หอมกาแฟท่าอุเทนนะครับรับประกันไม่งั้นผมไม่มากินหรอก10 กว่าปี คิดมีร้านกาแฟขึ้นเยอะนะที่ท่าอุเทนนะอันอย่าลืมไปเปิดเพลง สาวชัยบุรีนะ
ครับผม
ได้ฟังหรือยัง
สาวยอท่าอุเทนนะครับครับผม
จื้อ ได้ฟังแล้ว นี่ได้ถ่ายกับศิลปินดังนะเนี่ยเอาลงวันเดียว100 กว่าวิวเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับผม
<laughs> ดีใจเดี๋ยวคงจะได้มาเที่ยวกันอีกหลายๆครั้งวันนี้ขอกลับสกลนครก่อน
ครับขอบคุณนะครับ ครับผม
โอเคครับผม
ครับโชคดีครับอาจารย์ครับ